สวัสดีครับ สวัสดีชาวสองล้อทุกคนด้วยครับ วันนี้ก็ผมก็จะมาอัปเดต รถผมนะว่า อัพอะไรไปบ้างหรือ เปลี่ยนจากเดิมตอนที่ผมเคยลงคลิปที่แล้วนู่นนะฮะ ก็เลยมาอัปเดต ได้อัปเดตให้ชมกันครับ ก็ นี่คือก็มีแค่เปลี่ยน ชุดหน้า ช่วง หน้านะครับก็ เป็นจาน TZM ปั๊ม TZM กระบอกโช้คแล้วก็โช้คนะครับเป็นของ CZM หมดเลย คือยกทั้งชุดมาเลยครับแต่ ดุมนี่เป็นดุมเดิมนะครับ ใส่กันได้ แล้วก็เป็นหม้อน้ำมีเนียมนะครับ เครื่องนี้ก็เครื่อง เดิมครับ แต่ลูกติดคือลูกติดไปรอบหนึ่งแล้วฮะแล้วนี่ก็คว้านใหม่อะไรใหม่หมด คาโบก็เป็นเอ็มโปนะครับ ก็ใส่ลีดแต่งนะครับ ท่อก็เป็นท่อของ TZR นะครับตอนนั้นใส่ท่อเลสมัน ไม่ค่อยวิ่งครับก็เลยมาใส่ท่อ TZR วิ่งดีกว่าเก่าเลยเยอะเลยครับ นี่ครับสภาพภายนอกก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เบาะนะครับเป็นตอนนั้นเป็นใส่เป็นสีดำ ก็เลยเอา หาเปลี่ยนเบาะครับไม่ได้เปลี่ยนเบาะก็เหมือนหุ้มใหม่ครับ เป็นสีแดง ให้มันตัดกับน้ำเงินครับก็พอได้อยู่ ก็ชุดหลังก็จะเป็นดัมนะครับดัม มือลิง ไอตัวดึงเบรกนี่ก็เป็นของ L นะครับมาใส่ กันได้ เกียร์โยงนะครับ ก็ตามนี้เลย เครื่องนี้ก็ไล่น็อตทองนะครับน็อตทอง เกือบทุกจุดนะครับ แล้วก็มาชมฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็ ที่ทำปิงเปลี่ยนใหม่ก็นี่ครับ ก๊อกน้ำมันแต่งครับ เป็นก๊อก เหมือนวาล์วเปิดน้ำนะฮะ นิดหน่อย เพราะว่ามันตอนนั้นขับไปมัน น้ำมันมันลงไม่ทันนะ ลงไม่ทันแล้วก็มันมีตะกอนอะไรเต็มถังเลยก็เลย ล้างแล้วผมก็เลยเปลี่ยน อะไรใหม่ ก็ประมาณนี้ ช่วงบนนะครับก็ยังเป็น ของเดิมอยู่แต่ประกับ ซ้ายขวานี่เป็นของเทียมนะครับ ก็แผงคอนี่ก็แผงคอเดิมนะครับ แต่แผงคอเป็นเจาะ ไม้ก็ยังเป็นไม้เดิมนะครับ ปั๊มนี่ก็ งานก๊อปครับ พอได้สวยงาม แล้วก็ไล่น็อตทอง นิดหน่อยครับ ก็เป็นไงกันบ้างครับ ก็ รีวิวคร่าวๆไปนะครับ แล้วก็ถ้าชอบ กดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ จะครบ 10,000 ผู้ติดตามแล้ว ก็ขอขอบคุณ ชาวสองล้อที่ชอบรถในสาย2จังหวะด้วยกันนะครับ ขอบคุณครับ